มันก็สิแล่นเลยตัว
ตะดมแล้วก็ว่านกวมอยู่แต่ว่าคือว่าเจ้าว่านคือว่านรัดซื่อ ถ้าปลามันเร็ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเคนแคนทองนะครับผม มา ว่าสิออกไปหน้าไปหดสวน
โอ้
มาพ้อเพิ่นตึกแหก็เลยมา ถ่ายเบิ่งลองลุ้นเบิ่งเนาะครับว่า เพิ่นสิหมานบ่เพิ่นลงไปแล้วครับผม
ใช่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่นำกันสามคนครับ มาฮอดเพิ่นฮื้อแล้วแล้ว
มันไปหนีแล้วเหรอ
นี่ครับผู้นำทีมงาน
หา
บ่ทันลงน้ำหมู่อยู่นี่
อย่ามัว ไปน้ำในน้ำคนเขาเลยนี่ ติดมองเลย เห็นครับ คนสมบัติไปเอาบ้องปลาบ้องกันนั่น
กำลังยำหาครับเนี่ย
ย้อนยายาเลย
ไผอยู่แต่ว่าหาบ่เห็นเพิ่นว่า
ลมมันลมหาไป
นี่แหพื้นหนึ่ง
เจ้าห้อย
ปิดมองกันบ่
ติดอยู่ข้างๆเลย มันยางมากกว่าหนาดังเว้ย
มันยังไม่ถึง ก็ดุกบ่นอ
ดูคือบ่คอมันนี่มึง น้ำมึง ปลาสิมองมันแล้ว นั่นใช่เอาแล้วขวดจระบีน่ะ
นี่ครับผู้นำทีมงาน
ยาเว้า
ผู้ซอยครับผู้ซอย
ทำความสะอาดคลองหูบ่
ครับไปลองดุนน้ำเพิ่น
นั่นละยกหันละมุมนั่นละดึงกันเบิ่ง
เพิ่น กางม่องไว้
พ่นพ่นพ่น เขา เอาไว้ก่อนมันจะตาย
อืมได้แล้วครับปลาขาว
โชว์แน่ปลาโชว์แน่
ดิ้นบักแห้งครับ <laughs> วานปลาคอ
เอาหน่อย
เป็นปลาขาวครับผม
โอ้ยพ้นยากแต่เขาอยากโชว์แน่ก็ไม่โชว์เว้ย
เห็นบ่นี่ ทำนี่ละ
สมบัติ บอกแน่หมูแพงไก่แพงว่ะ
เออหมูแพงไก่แพงกินปลา
ไปกินปลาเออหาปลากิน
ครับได้แล้วครับได้พ้นแล้ว เพิ่นกลางม่องไว้ครับได้ปลาขาวว่าสิรุ่นได้ปลาคอใหญ่บ่แม่น ข้องบ่ใหญ่เนาะครับ
แล้วว่า นั่นละแต่ว่าไปกลุ่มไม่ไปรอดหรอก ให้ในให้เจ้าว่า
ไม่จนน้ำคุณฮะ บ่ บ่บ่สู้น
บ่ายสามเลยคอยเบิ่งปลาขอใหญ่สิเชียนเลย
หอดบนต้นสิได้แหขึ้นละ
เอาหาอีกก้อนยำอีกก้อน
ต้องไปไพ่ยังมาหาว่าเห็น
ปลาไผ่อยู่ปะเนี่ยแม่ได้บ่ได้
นี่แหละไพ่พ่อพ่อเขาจับเลย
อ่าลงไปรุ่นใหม่ครับ
หาว่าเห็นหรอ
เพิ่นวันมักไว้ ว่ามักไว้โดนแล้วให้สิตายแล้วบุนี่
เบิ่งไพ่ทีนึงว่า ไม่บอกโดนว่ะ เอาท่านี่ไข่เลยว่าบ่โดน ไม่หนักไม่อยู่ ท่ามันขาวของขาววัน
ว่า บัว วางไว้ตั้งโดดวันได้อยู่ ไปไหมโยม
นั่น
บัวบัว
ได้แล้วครับผมโดดดัง ปลาขาวใหญ่ครับผม
ไปหาหมูมา เดี๋ยวหมูมาเต็มอยู่ตัว ไม่ปลาไผ่บึ้มหาว่าเห็นเลย
อยู่หั่นล่ะ
คือว่าไปลงลงแล้วมันแม่น
ไฟนี่บ่มีเลย
บ่อ้วนอ่ะบ่ว่าของดม คนข้างนอกพุ่น ถึงหำถึงดังหำหมูบ่เนี่ย
มองผี
มันขาบไปกันได้หรอ
นั่นน่ะ
โอ้นี่คืออะไรนี่ดม ไม่เห็นไฟ ดังนี่ก็ได้
แหพระท่านเปียกน้ำอยู่
เจ้าไปหา
นี่แหพระท่านเปียกน้ำเลยยังเซ่ๆอยู่นี่
เอาลงลงครับผมจะได้รุ่นเร็ว
บ่ได้ดอกปลาบ่บ่อนบ่วัน ข้านสางแหบ่คุ้มค่าขั้น ปุ่นโอ้ย ไอ้ยา
อืม
ถึงมองแล้วทำบ่เนาะปลา
บ่อนอยู่รอมองพุ่น
เออพ่อมองไปแล้วว่าบ่อนนี่ดี
ตื่นแล้ว
เออมันตื่นมองแล้วก็ด่ามาเฮาเก่าละใจเย็น
เอาถ้านี่ใส่ตัวพวกเปลี่ยนหน่อย
อ๋อก็บ่มีจักดัง นี่ดอก
แล้ว มันเป็นจากต้มนี่ก็จะลงไปว่าไง โอ้แม่
คือบ่มีจักดัง
เอาคือบ่หื้อจักด่างเลยเนี่ย
ฮืออยู่
ก็หื้อแต่ด่างว่าปล่อยแต่ด่างไว้บ่เนาะ
เดี๋ยวมาขัดคนเลย
ผู้คุมคาทายเลยทำบ่โชว์ผลงานเลย
โอ้จัก
เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังหื้อแหว่านใหม่
เนี่ยเพื่อนนั่นตัวไปไปหำมันเป็นจะสีพวกคน
นะ ดังไงเนาะ
เพื่อนจ่อว่านมันจะสีเขาเลย
บ่มี
มันล้มต้องไปหาไปเพิ่มคุ้ม
ตัวนี้ยัง ตีตีหุบตัวนี้ ตัวนี้ยังแต่ไปสมัครครับ
มักไว้ตาโดนแล้ว มักไว้ตาโดนโดน ปลากระเดือดจนตาย
โอ้ย ม้วนแล้วม้วนอีกม้วนแล้วม้วนอีกนี่ฮะ นี่น้ำคนอีกน้ำดมนี่จะว่าถ้าปลาบอดนี่ คุณนี่ยัง ยับค่อยๆย่อยๆขึ้นมา บอดที่นอกดังมันบางไงดี มันมากินขี้ข้วย สมบัติจำมันได้ น้ำไปอีกมองทุ่งยางของเขาเลยนายเด้อ บอดได้เดียวหัน
ว่าถึงมาบวชที่แถวหมองเนาะจะด้วยก็จะบอกพี่
บาเลยไปทนดังปั๊บมันจะบอดเลย
คอใหญ่อยู่ในแหไปดมละ
งั้นตัวไพ่ดำดำปื้อๆเนาะ
หาไว้
เฮ้ย เดี๋ยววานมาเนาะแหมันนี่เนาะ
เดี๋ยวมา
บ่บ่อนเมื่อวานนี่เลยโอ้ย บ่อนบ่ใหญ่กับบ่วานอีกต่างหาก โอ้ยสมบัติอย่างเนาะ
เปียกน้ำ
จะบีบ่ท่าเนาะ
ท่าแล้ว
บ่
มันบ่ได้แหงโตบ่ได้แหง
แต่เฮาบ่ทันหือมันคือจังหยุบหยุบดีอยู่หือป่าหือ ตอนไม่ยอมไม่หยังเฮาบ่ทันหือบ่อนหน้าบ่อนหลังไว้เด้ บัดหือแล้วไปดีจังได๋
กำลังจอบบอนครับสิได้ลุ้นบ่บุมื้อนี้
คนบ่เล่นน้ำบ่ให้บ่อนดอก
สิได้ลุ้นปลาคอใหญ่นำเพิ่นบ่นี่
โอ้ยโอ้ย
นั่งเฝ้าจนหิวนอนแล้วครับ
<laughs> มันคันเลยบ่ลุย เลยบ่บอน
แม่นครับ
เข้าใจ
ว่ามียาแก้คันอยู่บ่แม่น
แต่คันนี่ไม่ได้หีแล้ว
โอ้ย แม่นล่ะเด้อบัด
รุ่นน้ำจาดมมัน นี่แหมันมันมันขึ้นอยู่ ไม่ว่าไปดูขำพูดอยู่มาทาห้วย
เดี๋ยวก็มาตับม่องดอกกระดูก
เออ
เบิ่งงัวมันกินน้ำครับพี่น้อง เบิ่งงัวกินน้ำก่อน ปลาเพิ่นบ่ทันเอาขึ้น
งัวผู้ใหญ่
เพิ่นหมักไว้ อันนี้งัวผู้ใหญ่ครับงัวผู้ใหญ่หมู่แปด
ไฟอยู่แหไฟดม แหข่อยบ่บ่ติดเลย โอ้จัก
ปลายังที่หนาดัง
หันหน้ามาพี่เบิ่ง
เขาจะจำหน้าได้ปะ เว้ยสวมแมสอยู่
ปลาคือหนักบอดแต่ว่าเนาะ
เขาบ่เล่นเนาะ เขาเล่นมันบ่ได้บ่ปลา เจ้าบ่บ่บ่น้ำบ่ฮู้ดอกไปเงียบน้ำฟังเขาก็บ่ฮู้
นี่ดมเร็ว
นั่นน่ะ
ไปเร็วๆตัวนี้ไงไงไง
ปลาก็ โอ้
โอ้ โอ้สุดท้ายก็ตายของบ่แม่นแล้วบาดนี้
โอ้ ได้ลุ้นแล้วครับ จ้าด่าง ปลาคอใหญ่ โดดด่างครับบ่ได้ตึกแห โอ้ยหากินง่ายโพดเนาะครับ ปลาขาวเพิ่นบ่สนเลย
ทุกทุกวันเนี่ย
โอ้ปลาคอใหญ่ครับ โดดด่างครับผม ได้รุ่นนี้หลี โอ้
นี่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 ค่อยๆไง ค่อยๆไงนี่
จะขีดแล้วครับนี่
เอา
หาหกขีดนะครับผมโดดด่าง โอ้ว่าสิรุ่น
นี่ตัวมันโดนกว่านี่
ว่าสิได้รุ่นในแห
เดินในแหกับมี
ในแหก็มีว่าซั่นครับ <laughs> มันก็หมู่ครับเพิ่นนี่ จ้าด่าง
ตัวมือได้ ตัวมือได้หกโล
<laughs>
ตัวละห้าโล
มื้อนี้สิเอาจักโลมื้อนี้
สักสามข้อ ต้มกินเลยค่อยๆไงนี่ ให้บ่าวเท้าต้ม เขาย่างบุ๊บเออปิดไว้ไว้ที่นี่ ทางน้ำขึ้น
อืม มันอีหลีครับ เพิ่นได้ขายซุมื้อเด้อครับนี่บ่ธรรมดาเด้
เนื้อสามโลใครต้องการตั้งไว้ตั้งไว้เลย บ่ถือ
ข้าวย่างเลยครับ เรียบร้อย เอาขึ้นมาโชว์อีกรูปโต
มันบ่ทันละเร็วอยู่
อยู่ใน อยู่ในแห เพิ่นว่าอยู่ในแหก็ยังว่าซั่น เพิ่นวานมักไว้นะครับ
นี่ก็ปลา
เป็นจ่าด่างก็ดีจังซี่แหละครับ
ปลาติดดางก็ได้
ปลาเต้นดังก็ได้ปลาว่านแหก็ได้นะครับ
เป็นจ้า
อันนี้เพิ่นได้ปลาขาวครับปลาขาว
ขาว ขอย่างบุบ บุบไว้
ถ้ารุ่นน้ำผู้ซอยก็นั่งแต่อยู่เทิงโคก
รับแล้วรับแล้ว
เล่า
สินอนต่อแล้ว
รุ่นน้ำลูกบ้านเนาะ
วัดไปยังวันนั้น
โอ้ยจับเขาสิงุ้มแหล่ะ บ่มีดอกสิฮู้ หัววานไป
นี่นะตัวหนูก่อนเลยดิ
เออ เดี๋ยวไป ท้ายคลองเทิงเลยเด้อต้องฟอกคือ เทิงกันนะ
ได้รุ่นแล้วครับได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึงแล้ว นั่นน่ะ กำลังแดดเนาะครับกำลังปลากำลังบอนดี เดี๋ยวเพิ่นสิหื้อว่านใหม่ครับนะ เพิ่นว่าหาบ่มีแล้วว่าซั่นเพิ่นเหยียบๆเบิ่ง
นี่แล้ว
บ่มี
บ้านบ่อนโตบ่มีเลย
มีแต่สิสูดตัว
ว่าถือที่แรกมันไข่อยู่
ตักมันบุก มันสิบ่สูด มันสิบ่คูรูอยู่บ่
มีแล้วของตัวไง ของตัวไหนไปเขารอเอ้ยแกอะไรบุญ
มักไว้ตันโดนบ่ตายบ่ปาน
ลงไปรุ่นนี่ครับตัวที่สองครับผม ถอดหมวกใส่เลยครับงวดนี้
เดี๋ยวเอาพี่เนาะ
ไม่เห็นว่ะ
หาเบิ่งดี
ไม่เห็น
มันไผอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย
จับได้แล้ว
ว่านั่นตัว
เอาหยัง
นี่
เสียงว่ะ
มา ถึงไฟสั่นเด้อ
ยังข้าปากเลย เป็น
ยังมือแรงตัวปลาดุกเป็นติดกลางแม่นไปอย่างที่ล่ะ
พุ่นมันบ่อยง่าย คนควรที่มันขึ้นไปหามองมัน พุ่นพุ่นมันบ่อนยังไงยังไง
คนสิบ่มาสาวเอาบ่เนาะบ่มาหน้าเนาะ
เป็นบ้าบ่มองทางเลยง่วงกับบ่ลงเลย
บ่เหลียบ่เหลียเจ้า
คนแล้วสิเอา
เอา
เดี๋ยวว่า
บ่เหลียบ่เหลีย
ถ้าแกคนกับที่หนีนั่นบ่
พอคือบ่
เพราะว่าท่านก็จะบูการตัวแล้วอยู่ โอ้ยเพื่อสิได้บ้านเนาะเขาเอาเว้ย
พอมันก็จอมสุดแล้วไป
อ่าไผไงปานประคอได้ยายหนุ่ม
พออยู่มันบ่เห็นแมววะ
ไงพ่อได้ตายแล้วล่ะ
มันตายแล้ว
ไปเงียบไปเงียบมากบอกไปเงียบมาบ้าน
ไหนล่ะ
นั่นจะปาก
น้ำมูกหลาตอนนุ่มตัวแล้ว
นั่นจะปาก เดี๋ยวเราลงวานได้จะเก่าความ
วาง
บอกเราไป บ้านผมมองผม
ปากจะปากนี่เอ้ยเหี้ย
ตัววานแหอยู่หันนี่ เป็นบ้าบ่แหทางของ
ไป นุ่มอยู่ฝ่ายพยต้อง ฝ่ายพยต้องเด้อ
หมายถึงหมอเขาปลาพุ่นละ
นี่ ไปเขาคือแล้วแล้วล่ะขันเมื่อวานนี่
บ้านบ่วานบ่ได้แพง แต่ว่าเบิ่งแหเห็นบ่เบิ่งแหน้องต้องเจียงน้ำอยู่นี่ เออนั่นละเออ
อืมหาบ่เห็นครับพี่น้อง
มากับไปบ่มากับไอ้พุ่นสองมองบ่ได้ห้าม
ขึ้นมาคือเก่า
เขามองดมมันก็ไปแน่